อ่าสวัสดีครับมาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Multiplayer ของ Arma สาม นะครับ อ่า Arma สาม การเปิดเซิร์ฟเวอร์ มันจะมีอยู่ สอง แบบคือการ host ด้วยตัวเกมเองก็คืออ่า มันจะเปิดเปิดตัวเกมขึ้นมา โอเค เปิดตัวเกมขึ้นมาปุ๊บ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาในตัวเกมนะครับอ่าวิธีการ host ด้วยตัวเกมเองเข้า Multiplayer แล้วก็ไปที่ News อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าถ้าเกิดใครที่จะเล่นกับเพื่อนโดยใช้แบบอ่าโมเด็มไอ เออโมเด็มเป็นไอโมเด็ม เออนั่นแหละถูกแล้วครับอ่าโมเด็มเป็น ตรงกลางระหว่างเออคือเหมือนเอาเล่นแลนก็ใช้ตัวแลนไป หรือไม่ถ้าเกิดเป็นอินเทอร์เน็ตก็คือจะเป็น Public นะครับ ธรรมดา แล้วก็จะมีรหัสอะไรพวกนี้ง่ายๆ เปลี่ยนชื่อกึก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  เปลี่ยนชื่อไป แล้วก็ password ก็ศูนย์หนึ่งสองสามอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือแบบ Public ไว้เล่นกับเพื่อนผ่านทางอินเทอร์เน็ตปุ๊บ แล้วก็เข้าไป แค่นี้ครับล่ะแล้วก็มาหน้าเลือก อันนี้ก็จะเป็นเลือกเกาะ เลือกพื้นอ่าแผนที่ว่าตัวไหน mission ที่เราจะเล่นมันอยู่ที่ไหน คือ mission มันอยู่ใน status คือเราทำ map ไว้ใน status แล้วก็ให้ทำส่วนของสถานการณ์ไว้ใน status แล้วก็เข้ามาที่ status ไอ้ส่วนส้มๆเนี่ยมันจะเป็นอ่า mission จากใน Steam Workshop คือจะเป็นตัวนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูใน Steam Workshop กันอย่างเช่นเราต้องการอันนี้ปุ๊บเราก็ไปที่ Play เลย มานั้นเราก็เรียกเพื่อนมามีอะไรพวกนี้ครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างของ Multiplayer ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เวลาลงก็ลงสล็อต อ่าแล้วก็กดเข้าไปประมาณนี้ครับ วิธีการ host ด้วยเครื่องตัวเองจากตัวเกมนะครับ โอเค host ไปแล้วข้อเสียของการ host ด้วยตัวเองก็คือบางครั้งในที่ตัวเกมมันอัปเดตอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาเรื่อง bug เรื่อง multiplayer ด้วยการ host ด้วยตัวเอง ซึ่งล่าสุดเมื่อ สอง patch ที่แล้วมันทำให้อ่าการ host ด้วยแบบตัวเกมธรรมดาเนี่ย เวลาเรา host เข้าไปแล้วมัน เกิดอาการค้างแล้วก็เด้งออกจากตัวเกมนะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันก็ได้แก้แล้วเรียบร้อย โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่อง Dedicated Server หลังที่เราโหลด Tool มาแล้ว จากเว็บ Armaholic ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะตัวนี้ชื่อ Topia อ่า นี่ มันเป็น tool ในการ edit server แบบ dedicated server ซึ่งปกติแล้วอ่ะในการเปิด dedicated server หากเราไม่ใช้ tool อะไรช่วยนะครับ อ่า มันจะต้องใช้เขียนเป็นอ่า bat file แล้วให้มันรันเข้าตัวนี้ คือมันจะใช้คำสั่งคล้ายๆภาษาคำสั่งภาษา C ซึ่งผมก็ไม่เคยเปิดด้วย bat file เพราะว่ามันยาก มันต้องเขียนโค้ดเอง มันลำบาก โอเคหลังจากโหลด True มาแล้วเราจะได้ไฟล์หน้าตา เดี๋ยวกดโหลดที่ตรงนี้ นี่ มันจะโหลดตึ๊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 ดมา โอเค หลังจากที่โหลด True มาแล้วเราก็จะได้อ่าตัว True หน้าตา นี่อย่างนี้ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมา ปึ๊บ อ่าโหลดเสร็จปุ๊บ ให้เอาตัวไฟล์โปรแกรมเนี่ย ไปไว้ในตัวตัวเกม นั่นคือตัวนี้ เราก็ลากลงไป ลากลงไป โอเค เราก็จะได้ตัวนี้มา โอเคครับ อ่า แต่ที่ได้มาแล้วปุ๊บ ให้เปิดตัวขึ้นมา โอเค เปิดขึ้นมาปุ๊บ อ่า มันจะมีหน้าต่างนี้ มันจะมี detail rule mission mod difficult difficult difficulty อ่า ช่างมันเถอะ <laughs> performance แล้วก็ server script กับอ่า detail คืออะไรบ้าง อ่า หลักๆที่เราต้องใช้ก็คือตัวนี้ server name กับ server password แล้วคือการล็อกรหัส admin admin ของ server แล้วก็จะเป็นพอร์ต พอร์ตก็ตั้งไว้ธรรมดาครับ ก็ตามนี้ พอร์ตก็ สองสามศูนย์สอง Steam port ก็ แปดเจ็ดหกหก Steam อ่า Query port อ่า ประมาณนี้ ไอตัวนี้ก็เป็น ไม่ต้องเลือกอะไรครับ เป็นเลือกไป Game Spy แทน โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ไอส่วนข้างล่างนี้ อันนี้ผมมันเป็น Server Logging ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้มันสักทีว่ามันไว้ทำอะไรนะครับ Voice over Net คือการสื่อสารโดยใช้ผ่านตัวเกมนะครับ อาจจะ disable ไว้ก็ได้ หรืออะไรพวกนี้ก็มี Code Quality ด้วย ก็คือเอ่อความชัดเจนของเสียงในเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเราเปิดใช้มันก็จะกินทรัพยากรเราไปด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดเป็นบางคนธรรมดาไม่ได้ลง mod อะไรพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยก็จะใช้ตัวนี้ Voice over Net คือการคุยผ่านทางในตัวเกมโดยตรง โอเค อ่า โหวตก็จะมี rule พูดถึงสิ่งอ่า เรื่องกฎก็จะมีการโหวต คือถ้าเกิดอย่างเช่นแอดมินใหญ่ไม่อยู่แอดมินที่ทำการเปิดเซิร์ฟไม่มีล็อกรหัสแอดมินผู้เล่นก็สามารถโหวตแอดมินได้ โดยจะพิมพ์คำสั่งว่า sharp โหวตแอดมินอย่างนี้ แอดมิน แล้วก็ตามด้วยชื่อตึ๊ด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  ประมาณนี้ครับ โอเค อ่า message of the day คือเวลาเราเข้าไปในตัวเกม อ่า มันจะมี message ขึ้นด้านล่าง ว่า ข้างๆตรงนี้ เวลาเราเข้าไปในเกมก็ขึ้นว่าเหมือนข้อความต้อนรับอะครับ ประมาณนี้ อ่า Value Fake อ่า Signature จะเป็นถึงเรื่องของ อ่า ตัว mod ตัวนี้ ตัว mod คือฟีเจอร์ที่ทำออกมาคือมันจะเป็น อ่าเหมือนกับว่าเป็น mod ที่เป็นส่วนเสริมขึ้นมา ว่าเราจะเปิดใช้อะไรบ้าง แล้วใช้ ตัวเซิร์ฟเวอร์จะมันจะมี key คือตัวนี้ เนี่ยมันจะอยู่ในไฟล์เนี่ยคือเหมือนเวลาเราเวลาเราลง mod อะไรพวกเนี้ยมันจะมีพวก key signature key อะไรพวกเนี้ยครับ มันจะคือมันจะตรวจสอบว่าใครเปิด mod ตรง หรือเปิด mod ไม่ตรงกับเรา เราก็จะทำการเตะออกไปเพื่อเป็นการเผื่อมีบางคนมา cheat engine ใส่เครื่องอ่าใส่ Dedicated Server หรือมาอะไรพวกนี้ครับ แบบมาอ่าเปิดตัวโกงอะไรพวกนี้เปิด mod ไม่ตรงมันจะทำให้ desync ระหว่างเซิร์ฟเวอร์มาทำงานมากขึ้น ซึ่งเราก็ เปิดไว้เป็นเวอร์ชันสองเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ส่วน Battle Eye Battle Eye คืออ่ามันจะเป็นโปรแกรมหลักของทางนู้นตรวจสอบผู้เล่นที่ถูกแบนหรือไม่ถูกแบนอะไรประมาณนี้ครับ คลิก Duplicate ออก อันนี้ก็ทำการคลิกผู้เล่น Request Build ไม่มีอะไร ก็ในข้อความต้อนรับก็จะเป็น อ่า มันจะแสดงทุกๆกี่วิ ก็ตั้งไปนะครับ Mission อ่า ตัวนี้ใน Mission ที่เราสร้างมาหรือว่าเราจะเอามาลงคือมันจะเป็น .pbo คือจะเป็นอย่างนี้ มันจะอยู่ในตัวไฟล์เกมครับ จะอยู่ใน mp mission เวลาเราต้องเวลาเราใส่หรือถ้าเกิดเราสร้าง mission เองเนี่ย เราก็กดไปที่ save แล้ว export เป็นอ่า multiplayer ได้เลย แล้วมันจะอยู่ในนี้เอง แต่ถ้าเกิดเราโหลด mission มาจากในเว็บ Armaholic หรือเว็บอะไรต่างๆ เป็น .pbo เราก็ copy ไฟล์ ถ้าเกิดมันติดเป็น multiplayer นะครับ copy ไฟล์มาไว้ในนี้ นะครับ มันจะอยู่ในอ่า Arma สาม มัน mission multiplayer โอเค ในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ติ๊กเข้าติ๊กออกว่าอะไรยังไงนะครับ โอเค ต่อไปเรื่องส่งเรื่อง mod ก็เราก็ติ๊กว่าเอาจะเอาอะไร mod อะไรบ้างในการเล่น ในส่วนนี้มันจะมีอ่า mod alive เป็นฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมา ว่ามันจะช่วยในการอะไรพวกช่วยในการเล่นให้สนุกขึ้น มันจะมีฟีเจอร์ต่างๆ ตามเข้ามา อันนี้เป็น mod อ่า เป็น mod ของ อ่าตาลิบัน เป็นกลุ่มผู้ร้ายตาลิบัน อันนี้ ซี บี เอ มันจะเป็น mod ที่เพิ่มฟังก์ชันของการ coding ขึ้นมา โอเคในส่วนของเรื่อง mod ต่างๆเดี๋ยวผมจะให้ไปดูเองแล้วกัน เพราะว่าผมก็อธิบายไม่ได้หมด นะครับ ทั้งหมด นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิด mod เราก็เอามาลง แบบนี้ เดี๋ยวผมจะสอนเรื่องการลง mod อีกทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็นความยาก ก็จะมีอ่า Recruit Regular แล้วก็ Veteran แล้วก็ Expert นะครับ ก็ตั้งไป หรือไม่ถ้าเกิดเราไม่พอใจของโหมดที่มันสร้างให้อยู่แล้ว คือเราไม่ชอบให้มันเป็น third person เราก็ติ๊กออก อะไรประมาณนี้ แล้วเนี่ยมันคือปุ๊บ เราก็จะเลือกได้ว่าคือถ้าเกิดเขามาเล่นเซิร์ฟเวอร์เราอย่างเงี้ยเขาจะพื้นฐานแล้ว พื้นฐานแล้วเขาจะต้องอเวลาเราเลือกหน้า mission อย่างเงี้ย มันก็จะมีไอ้นี่อ่ามันจะเป็นพื้นฐานคืออะไร เดี๋ยว mod ผมจะเปิดไว้ก่อน เปิดไว้อ่า เปิดไว้เป็น ซี วี เอ เอช ที เอช แล้วก็แค่นี้ก่อนละกัน โอเค ในส่วนนี้ก็เรื่องความยากก็มันก็จะมีพวก Unstar เอ ไอ อะไรพวกนี้ครับ มันก็จะต้องมาดูเองว่าเราชอบแบบไหน หรือไม่มีอะไรหรืออะไรยังไงนะครับจะมี tag friendly tag อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็น third person ก็คือมุมมองที่สามอ่าอันนี้เป็น armor คือเกราะเกราะของรถถังครับ auto aim อ๋อ จะเป็น Corsair อะไรพวกนี้ครับ อ่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน Auto เอ ที Guide อืม มันมีเยอะ ส่วนใหญ่ที่ผมก็จะปิดก็เป็น third person แล้วก็บางอย่าง Camera Shake กล้องสั่น คอก อืม อ๋อ มันจะแสดงว่าข้าศึกอยู่ทางไหน มันจะเด้งขึ้นมาตรงข้างๆ Dead Message คือเวลาเรามีคนตายเงี้ย มันก็จะขึ้นว่าไอ้นี่ boss kill อะไรประมาณนี้ครับ enemy tag ก็เป็นเวลาเราส่องข้าศึกอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นว่า enemy ชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ครับ friendly tag เราก็ไปส่องเพื่อนว่าเพื่อนมันชื่ออะไรประมาณเนี้ย T H U D อ๋อ H U D ที่แสดงว่าข้างล่าง ของคนที่เป็นพวกผู้นำอะไรพวกนี้เป็น leader อะไรประมาณนี้เอ performance ในส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านเทคนิคของเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็น maximum message send อะไรประมาณนี้ครับอ่า max generate เออว่าเท่าไหร่นะครับ small message packet คือเวลาพิมพ์กดกดตรง slash ขวาเออมันก็จะพิมพ์พิมพ์ได้มากสุดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็น bandwidth อะไรพวกนี้ในทางเทคนิคทั้งนั้นเลย ซึ่งในส่วนเนี้ยมันก็ต้องมานั่งอ่านเองละกัน ผมก็อธิบายไม่ได้หมดว่ามันมีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะปรับ default ไว้ครับ โอเค หลังจากที่เราจัดการเรื่องแก้อะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด save ตรงนี้ปุ๊บแล้วกด yes อ่า ถ้าเกิดเป็นเปิดโปรแกรมครั้งแรกมันจะเด้งตรงนี้ให้เราไปเลือกตัวนี้ Arma สาม Server แล้วก็กด Open คือจะ browse browse ตัวนี้ขึ้นมา มันต้องเปิดผ่านตัวนี้ Arma สาม Server ครับ แล้วกด Launch ขึ้นมา รอสักครู่ในการโหลด Add-on โอเค อ่า Dedicate Server Host ทำการ create อยู่ ตอนนี้นะครับ มันกำลัง porting อะไรอยู่ของมัน โอเค อ่า เรียบร้อย Host ได้ create เรียบร้อยแล้วครับ Battle Eye เปิดเรียบร้อย อ่า Host Identity create เรียบร้อย โอเค เปิดตัวเกม อ๋อโอเค อ่า หลังจากที่ปึ๊บ ผมลืมบอกไปว่า เวลาจะเปิด Dedicate Server มันจะมีตัว mod ตัวเนี้ย ให้ copy key ทุกอย่างเลย ปึ๊บ ไปไว้ในนี้ ปึ๊บ อ่า โอเค ประมาณนี้ผมก็จะเปิดแค่สอง mod ก็คือตัวนี้ ผมก็ copy ตัว อ่า key dot key เนี่ย ไปไว้ที่ไฟล์ key อ่า เป็นตัวนี้กับ อ่า st hut อืม โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วเรียบร้อย Mutiplayer ครับ Mutiplayer ครับ แล้วก็ไปที่กดตรงนี้มันจะเป็นคือเรา host dedicate เราเป็น Game Spy โอเค ปกติ ถ้าเกิดมันขึ้นตัวแดงเนี่ย คือเรา host แล้วมัน คือมันไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ แต่เนี้ยถ้าเกิดเป็นรูปกุญแจอะไรปกติก็เข้าได้ครับ อ่าศูนย์หนึ่งสองสามปึ๊บ อ่า วิธีการล็อกอินเป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์ sharp log in ผมตั้งรหัสไว้หนึ่งสองสามสี่อ่ะ มันก็จะขึ้น log as admin ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยน mission คำสั่ง sharp mission อ่ะเราก็จะไปหน้านี้ปุ๊บมันก็จะมี อ่าเจอเฮ้ยโอเค ไปหน้านี้ปุ๊บ มันก็จะมีอัปเดตกับ static ให้เลือกนะครับ นี่ผมก็เลือกโอเคนี้ mission ที่ผมทำเอง โอเค ก็จะเลือกสล็อตแล้วก็มันต้องมีเวลาเข้าเซิร์ฟเวอร์มา มันต้องมีแอดมินหนึ่งคนนะครับ ประมาณนี้วิธีการใช้เซิร์ฟเวอร์เบื้องต้นครับ โอเค ไม่มีอะไรมากเนาะ ส่วนของ Dedicated Server ก็เปิดตามที่ผมบอกประมาณนั้น มันไม่มี tool อะไรมากมาย ตัวนี้ก็สามารถให้เพื่อนเข้ามาได้นะครับ แล้วแต่ความสามารถทางอินเทอร์เน็ตของเครื่องแต่ละเครื่องหรือการโหลดเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ยิ่งเข้ามาเยอะ desync อ่าเซิร์ฟเวอร์พวกไอการเปิดเซิร์ฟเวอร์เองอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาคือ หนึ่ง เรื่อง desync คือการ connect ของอินเทอร์เน็ตนะครับ desync เนี่ยมันจะเกิดต่อเมื่อเราเวลาเราโค้ด คือการส่ง packet ไฟล์มันช้าหรือมันแบบเออมัน มันคือการส่งข้อมูลแบบติดติดขัดขัดเนี่ยเขาเรียก desync มันจะทำให้เกิดการแบบว่า lag คือแบบว่าเดินเดินอยู่แล้ว warp อะไรประมาณนี้ครับเขาเรียก desync อะไรประมาณนี้ นะครับ ping ก็ส่วนหนึ่งนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เรื่องของการ เปิด Dedicated Server นะครับสวัสดีครับ